วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีเป็นสถานศึกษาสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เก้า หมู่ สิบห้า ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี เป็นหน่วยงานที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดตั้งขึ้น ในสถานศึกษาอาชีวศึกษาของรัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียนที่สนใจสามารถนำความรู้ทักษะวิชาชีพ และประสบการณ์เชิงพาณิชย์เพื่อให้มีความพร้อมในการประกอบธุรกิจของตนเอง หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงสร้างการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี ประธานศูนย์นายยงราศีเฟื่อง รองประธานศูนย์นางจารุณีพรมดี หัวหน้าศูนย์นางวนิดาผลเจริญ คณะกรรมการที่ปรึกษาภายนอก นางสาวิตรีพบบุญ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นายสุทธิศักดิ์พรหมบุตร พาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ นางสุภานีทองสุข ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขารัตนบุรี คณะกรรมการที่ปรึกษาภายใน นางจารุณีพรหมดี รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ด้านศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา สำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา จัดให้มีสำนักงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ที่ตั้งอยู่ในที่เหมาะสมเป็นสัดส่วนและสามารถติดต่อได้สะดวก มีป้ายสำนักงานที่ถาวร และมีแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการครบถ้วนตามโครงสร้างและระบุหน้าที่การปฏิบัติงาน มีความพร้อมด้านวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์พื้นที่บริการให้คำปรึกษา มุมวิชาการในการให้บริการ การบริหารงานของหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และมีปฏิทินการปฏิบัติงานประจำปีของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีรายงานผลการดำเนินงานนำเสนอผู้บริหาร สรุปผลการดำเนินงานบ่มเพาะการดำเนินธุรกิจของผู้เรียน มีรายงานการนิเทศและสรุปผลการใช้ศูนย์บ่มเพาะเป็นแหล่งเรียนรู้ มีการเผยแพร่ผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ด้วยช่องทางที่หลากหลาย เช่นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เทค ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และจัดให้มีการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ การสนับสนุนของสถานศึกษา มีการกำหนดการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และผู้เรียนไว้ในมาตรฐานการอาชีวศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาการจัดการศึกษาและแผนปฏิบัติราชการประจำปี ผู้บริหารสถานศึกษามีการประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและสนับสนุนให้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวดหรือแข่งขันทักษะในเวทีต่างๆโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีได้ส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมแข่งขันแผนธุรกิจระดับอาชีวศึกษาจังหวัดสุรินทร์ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การดำเนินงานการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในสถานศึกษาอาชีวศึกษา การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนภายใต้โครงการส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระในกลุ่มผู้เรียนอาชีวศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาและผู้เรียนการเขียนแผนธุรกิจและการประเมินแผนธุรกิจจัดทำขึ้นภายในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมการอบรมโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าห้า การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาจัดให้มีการศึกษาดูงาน โดยเข้าศึกษาดูงานณวิทยาลัยการอาชีพสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ และเข้าศึกษาดูงานณลานตั้งถาวรฟาร์ม จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อได้เห็นถึงการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการทำงานในอนาคต เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะประสบการณ์ให้แก่นักเรียนนักศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจต่อการศึกษาดูงานโดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าเก้า การประเมินคุณภาพและความเป็นไปได้ของแผนธุรกิจ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้เชิญบุคลากรภายนอก คือ ดอกเตอร์รุ่งทิวาสลากัน ครูคศสาม นางสาววันเพ็ญหิงเพาะ พนักงานราชการครู นางบุษบา แก้วขวัญค่า รองผู้จัดการธนาคารออมสินสาขารัตนบุรี และบุคลากรภายใน นางพัชดาชัยสนาม หัวหน้าแผนกการบัญชี นายสิทธิพงษ์ขันยาว หัวหน้าแผนกการโรงแรม มาร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกแผนธุรกิจ ซึ่งมีแผนธุรกิจได้รับคัดเลือกดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจผลิตภัณฑ์จากเห็ดออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ สอง ธุรกิจปลาป่นผลไม้ฟุตฟิต สาม ธุรกิจแซนด์วิชชาโค การส่งเสริมการประกอบธุรกิจ ซึ่งได้จัดสรรงบประมาณ ธุรกิจใหม่เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่ง ธุรกิจผลิตภัณฑ์จากเห็ดออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ เจ็ดพัน บาท สอง ธุรกิจปลาป่นผลไม้ฟุตฟิต สามพัน บาท สาม ธุรกิจแซนด์วิชชาโค ห้าพัน บาท ธุรกิจเดิมเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท ธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้ง ห้าพัน บาท ธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ไม่ขอใช้งบประมาณ การดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการธุรกิจตามแผนธุรกิจใหม่คือ ธุรกิจผลิตภัณฑ์จากเห็ดออร์แกนิกเพื่อสุขภาพ ธุรกิจปลาป่นผลไม้ฟุตฟิต ธุรกิจแซนด์วิชชาโค การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเดิมหรือต่อยอดธุรกิจเดิม ธุรกิจคลินิกคอมพิวเตอร์ได้ประกอบธุรกิจมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และธุรกิจน้ำพริกอัญชันคั่วแห้งได้ประกอบธุรกิจตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดมากขึ้น การใช้ธุรกิจในสถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์ สาม ช่องทางคือ บอร์ดประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย เผยแพร่ธุรกิจของผู้เรียนบนเว็บไซต์ของวิทยาลัย และเพจวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรี การพัฒนาศักยภาพครูที่ปรึกษาธุรกิจหรือครูที่เกี่ยวข้อง โดยครูวนิดาผลเจริญผ่านการอบรมเข้าร่วมกิจกรรม Grooming ออนไลน์ หลักสูตร Step Innovator Network ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านผลสัมฤทธิ์ของการบ่มเพาะผู้เรียนสู่การเป็นผู้ประกอบการ มีผู้เรียน เจ็ดสิบสอง คน จำนวน เจ็ด สาขาวิชา เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในสถานศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพ เกิดความรู้ทักษะและประสบการณ์ตรง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ไปต่อยอดเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นแนวทางการสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปในอนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณรัตน์ ทวิจิตร ปัจจุบันศึกษาอยู่ระดับชั้น ปวส หนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี และสำเร็จการศึกษาจากระดับชั้น ปวช สาม จากวิทยาลัยเทคนิครัตนบุรีค่ะ ดิฉันได้ผ่านการอบรมการเป็นผู้ประกอบการ โดยดิฉันได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ การทำแซนด์วิชขายเป็นธุรกิจที่ง่าย และไม่ต้องเปิดหน้าร้าน และสามารถขายออนไลน์ได้ค่ะ ดิฉันใช้เวลาว่างในการเตรียมวัตถุดิบ และทำแซนด์วิชในตอนเช้าก่อนมาเรียนทุกวันค่ะ